สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะ ชวนมาตรวจสอบรายละเอียดนะส่วนต่างๆของของบ้านนะ ก็ว่ามีจุดไหนที่ จะแก้ไขหรือว่าบกพร่องไหมนะครับก็มาเจอจุดที่อาจจะต้อง ถามเจ้าของบ้านอีกทีนะว่าเอ๊ะมันยังไงนะจะสังเกตดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น step นะ อืม step นะครับ แบบนี้ถ้าฝ้าเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นฝ้านะฝ้าที่ drop ลงมานะครับแล้วก็ ไม่ใช่ drop ลงมาหรอกเพราะว่า <laughs> มันมีคานตรงนี้นะยังไงมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะฝ้าก็ต้องตีเสมอคานนะครับแต่ทีนี้ก็มีประเด็นว่า ตรงนี้ถ้าตีเสมอนี้สวยดีสวยกว่าไหม นะครับเสมอเสา เสมอเสานะ เนี่ยออกมาสวยกว่าไหมทีนี้ก็มีประเด็นที่อาจจะต้องพิจารณานะก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นประตูนะครับทีนี้ตรงนี้ประตูสำหรับบ้านหลังนี้มันเป็นซับวงกบนะก็คือว่ามันจะมีสวมเข้ามาประมาณ สามจุดสี่ เซนเนี่ยก็จะมีกรอบนะสวมเข้ามาประมาณนี้ นะครับก็จะเห็นเป็นซับวงกบนะอีกทีหนึ่ง ทีนี้ถ้าดูแล้วเสมอได้ไหม นะเสมอก็จะสวยกว่านะไม่ยากอะไรตอนนี้ก็เอาฝ้าเอาซีไลน์มาตีตีตีนะแล้วก็เอาฝ้า มาเสริมออกมานะยังทำได้ทัน นะครับยังทำได้ทันเพราะว่ายังไม่ได้ทาสีเนาะแต่ว่ามีประเด็นตรงนี้ อาจจะเกรงว่า ถ้าออกมาแล้วเนี่ยจะมีปัญหาไหมอาจจะมา ชนกับซับวงกบหรือเปล่านะครับแต่นี้ ที่ผมดูเนี่ยซับวงกบมันจะขึ้นไปประมาณ สามจุดสี่ อันนี้ออกมาห้า อันนี้ออกมา สามจุดสี่ สามจุดสี่ เซนเนาะก็น่าจะทำได้อาจจะดูสวยกว่าเดี๋ยวอันนี้ต้อง ปรึกษาเจ้าของบ้านก่อนว่า ยังไงนะจริงๆตรงนี้ทำได้ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ อ่าทีนี้อาจก็ ยังแก้ทันนะยังยังยังปรับเปลี่ยนได้ทันนะจะได้สวยนะเพราะว่าเหตุผลคืออย่างนี้ มันก็จะเห็นเป็น step นี้นะครับ ถ้าจะมาแต่งหรืออะไรเนี่ยก็ ถ้าแต่งแล้วเสมอขอบนี่ก็ก็แล้วไปนะเอาเป็นตู้เนาะตู้ มามา built-in นะให้มันเสมอขอบนี่ นะแต่ว่าพอข้างบนมันก็จะไม่เสมอเนาะอ่า ก็อาจจะเป็นอุปสรรคทำให้ไม่สวยทำให้ต้องปิดขึ้นไปนะเปลืองอีกนะก็คือต้องมีวัสดุปิดเข้าไปนะสำหรับเฟอร์นิเจอร์ปิดหลอกนะปิดหลอกทีนี้ถ้า เอาแค่ตรงนี้เสมอนี่ นะครับเอานี้มาเสมอนี่เลยก็ไม่ต้องปิดหลอกนะครับก็ทำ built-in นะตู้เฉพาะแค่นี้นะเฉพาะแค่นี้ ก็มาถึงนี่นะ ก็คือแนวนี้นะครับจริงๆก็มีนะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นปัญหานะออกมาปุ๊บ ก็เป็นไปได้นะครับที่ตรงนี้มันจะ ปิดมาถึงนี่เลยเนาะ อืมซึ่งก็จะทำให้มาชมชนขอบนะ ขอบตรงนี้มัน สามจุดสี่ ก็จะชนพอดีนะครับอ่ะเอ่อ น่าจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับทีนี้ก็ยังไงก็ตามต้องปรึกษาเจ้าของบ้านดูอีกที ในประเด็นนี้นะครับเพื่อจะได้ แก้ไขได้ทัน นะครับถ้าจะแก้ถ้าไม่แก้ก็ ก็จะมีตู้นะเป็นชั้นหรือเป็นตู้ก็แล้วแต่นะก็จะมีขอบตรงนี้นิดนึงนะครับขอบตรงนี้นิดนึงประมาณหกเซนเนาะ แต่ตรงนี้มันก็จะประมาณเหลือน้อยกว่านะก็เหลือหกเซนนั่นแหละมันก็จะลงมาถึงตรงนี้ อ่า ก็อาจจะพอดีนะ พอดีชนขอบเลย แต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ ก็ไม่ได้หรอกนะเพราะมันมีสวิตช์ไฟที่นี่ ดังนั้นถ้าจะ built in อะไรเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นปลั๊กสำหรับไฟต่างๆเนาะแต่สวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้อง built in ไม่ได้เนาะอยู่ดี ครับอ่ะถ้างั้นก็มีประเด็นที่เราจะต้อง พิจารณานะปรับแก้ ว่าเอายังไงดีนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็มีประมาณหกเซนนะ ตรงนี้ถ้าข้างบนเนี่ยออกมาหกเซนไม่กระทบกับซับวงกบนะแต่ ก็ถ้าจะมาทำตู้อะไรเนี่ยก็อาจจะกระทบนะแต่ถ้าดูตรงนี้ก็ทำตู้ไม่ได้อยู่แล้วนะก็ต้องทำได้แค่แค่นี้นะ อาจจะต้องเว้นไว้นะครับหรือว่าทำลึกเข้าไปแต่ว่าเอาแค่ เอาแค่นี้ นะเอาแค่สวิตช์นี้ ครับซึ่งมันก็จะไม่กระทบข้างบนนะถ้างั้นเนี่ยผมก็จะสามารถดึงอันนี้ออกมานะครับ ดึงเอานี้ออกมาให้มันเสมอกันนะ เป็นแผ่นเดียวกันมองเป็นแผ่นเดียวกันนะอ่ะตอนนี้ก็ยังทำได้นะครับ โอเคงั้นก็น่าจะปรึกษากับเจ้าของบ้านตามนี้นะครับอ่ะก่อนจะจบในช่องของเราก็จะแนะนำนิดหนึ่งว่าช่องเราเป็นช่อง เป็น real content นะครับก็คือเป็นถ่ายที่หน้างานจริงนะเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นงานตรวจสอบนะรายละเอียดต่างๆนะเพื่อให้มันสอดคล้องแล้วก็เหมาะสมนะที่สุดนะจะได้ไม่ต้องแก้นะแก้ตอนนี้ เราแก้ได้นะเพราะว่าเรายังแค่ทาสีรองพื้นนะครับแล้วก็ฝ้ายังไม่เสร็จนะครับแต่ถ้าทาสีจริงไปแล้วนะ ไม่มีใครดูนะเราทำไปเรื่อย <laughs> จนวันหนึ่ง <laughs> มันเสร็จแล้วเนี่ยมาทำนะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาก็แก้ไม่ได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้อ่ะถ้างั้นคลิปนี้ก็ในเรื่องของการตรวจสอบเนาะ จุดบกพร่องต่างๆนะอาจจะมีหรือจุดที่ไม่ไม่เหมาะสมนะอาจจะมีนะครับก็ ถ้ามีแล้วเรามาดูขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะยังโอเคอยู่นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่มีคำถามนะหรือมี คอมเมนต์นะครับก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ โอเคจบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ